กิจกรรมเด่นรอบรั้วอุบลปัญญานุกูล กิจกรรม Merry Christmas สองพันยี่สิบสี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี วันคริสต์มาสเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่นักเรียนและคุณครูหลายๆคนตั้งตารอ เพราะนอกจากจะเป็นเทศกาลแห่งความสุขแล้ว ยังเป็นโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างสรรค์ ทั้งสนุกสนานและให้ความรู้ไปพร้อมๆกัน โดยเริ่มต้นกิจกรรมด้วยพิธีเปิด ซึ่งนายดาวเทียมบับที ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายชุนนันทสิริพล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการเป็นประธานในพิธีเปิด และมีนางสวงสุดามูลมา หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ ในนามกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมต่อประธานในพิธี ซึ่งแม้ว่าประเทศไทยของเราจะเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเป็นหลัก แต่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ได้มีความหมายเพียงแต่เฉลิมฉลองทางศาสนาเท่านั้น หากแต่เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ที่จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับนักเรียนของเรา ซึ่งบริเวณโรงเรียนในวันนี้จะเห็นได้ว่ามีการตกแต่งประดับประดาที่สวยงาม ที่นักเรียนและคณะครูได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศอันแสนวิเศษของเทศกาลนี้ได้เป็นอย่างดี โดยวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้มีความสำคัญต่อการเรียนรู้ของนักเรียนหลายประการดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาส สอง เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สัมผัสกับประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย และซาบซึ้งในประเพณีสากลที่มีการเฉลิมฉลองกันทั่วโลก ในยุคที่โลกเชื่อมโยงถึงกันเช่นปัจจุบัน การมีความตระหนักและเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่าง นับเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในอนาคตของนักเรียน สาม กิจกรรมเหล่านี้เป็นการเปิดโอกาสอันดีที่นักเรียนจะได้ฝึกฝนทักษะภาษาอังกฤษในบรรยากาศที่สนุกสนานและน่าสนใจผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมการเต้นประกอบเพลง Jingle Bell กิจกรรมการแสดงละครเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาส กิจกรรมการตอบคำถาม กิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียนแต่ละช่วงชั้น กิจกรรมมอบเกียรติบัตรรางวัลวาดภาพระบายสี กิจกรรมสอยดาวลุ้นรับรางวัล และกิจกรรมการแสดงดนตรีจากวง ยู บี พี Band ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่กล่าวมามีการตอบโต้ระหว่างครูและผู้เรียน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ การเรียนรู้ภาษาเป็นไปอย่างธรรมชาติ และสนุกสนาน นักเรียนได้แสดงศักยภาพผ่านการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ มีความสุขและเข้าใจความหมายที่แท้จริงของเทศกาลนี้ เทศกาลคริสต์มาส เทศกาลแห่งความสุข วันแห่งการเรียนรู้และแบ่งปัน พร้อมร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมกับเรา โรงเรียนอุบลปัญญานุกูล จังหวัดอุบลราชธานี เรียนดี มีความสุข